กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับช่อง Changgrean channel กันเป็นอีกแล้ว นะวันนี้จะมารีวิวบทบาทที่อยู่ในโหมด SandBox ครับ รวมถึงบทบาทอีเวนต์นะครับ อย่างราชาฟักทองเนี่ย งั้นผมจะพูดตั้งแต่ราชาฟักทองกันเลย ราชาฟักทองนี่นั่นก็จะ สามารถอะไรนี่คุณสามารถเล่นกลหรือรักษาโดยมอบถังลูกอมให้กับผู้เล่นที่เสียชีวิตผู้เล่นคนนั้นจะถูกเพิ่ม ลูกอมลงในถังแล้วส่งต่อไปให้ผู้เล่นที่เสียชีวิตอีกคนหรือให้คุณ เมื่อคืนถังให้ลูกอมแล้วผู้เล่นทุกคนจะ ผู้เล่นทุกคนที่มอบลูกอมจะได้รับของขวัญเล็กน้อยอ๋อ ก็คือ ราชาฟักทองจะส่งขนมให้คนตาย แล้วคนตายก็ส่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วคนที่ส่งต่อไปเรื่อยๆก็จะได้ลูกอมรวมถึงราชาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะราชาไม่น่าจะได้มั้ง อย่างผู้เล่นทุกคนเออก็น่าจะรวมราชาด้วยแหละเพราะมันทุกคนอะ ผมผมไม่เคยเล่นบทนี้เหมือนกันนะ ต่อมา นักดาราศาสตร์ อันนี้เป็นอังกฤษนะเขายังไม่ได้แปลมา แต่ที่เรารู้ก็คือเขาสามารถ ทำดวงจันทร์อันใหม่มาได้อะ แล้วก็มันจะ อันนี้ เออลืมละ You have the power to summon a new moon which will prevent all non-villager from killing at night อ๋อ สามารถสร้างดวงจันทร์ที่ ทำให้พวกที่ไม่ใช่ ชาวบ้านอะฆ่าได้ นึกออกไหมอะเหมือนแบบ หมาป่ามันเป็นเออเม่นใช่ไหมแล้วเราเอา แล้วมันเนี่ยใช้ skill เหมือนเอาเทปไปอุดปากเม่นไม่ไปกัดคนอะคนก็คือชาวบ้านอะเออผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงละ นั่นแหละแล้วก็อะไรต่อนี่ สามารถเสกอุกกาบาตได้ซึ่งจะฆ่าผู้เล่นคนอื่น อันนี้แล้วก็พลังทั้งสองอันสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าคุณใช้อุกกาบาตตกใส่ชาวบ้านคุณจะตายเอออันนี้บทนี้ก็คล้ายๆกับแม่มดนะ แต่มันจะ แลดูใช้ยากกว่านิดนึงนะ ถ้ามันเข้ามาผมว่ามันน่าจะเป็นร่างอังกฤษของแม่มดแหละ ต่อมาหมาป่าวุ้นหมาป่าเจลลี่นะ อังกฤษอีกแล้ว มันก็คืออะไรนี่ ก็คือในตอนกลางคืน สามารถเลือก อะไรนี่ เอ้ยงงอ๋อสามารถเลือกหมาป่าให้สามารถกันหมาป่าได้จากการถูกชาวบ้านฆ่า อย่างเช่นพวกนายพรานอะไรพวกนี้มั้งผมก็ไม่แน่ใจ พวกนายพรานพวกไอ้นำทางนั่นน่ะนั่นแหละ หรือว่าไม่ก็มือปืนมันก็ฆ่าตอนเช้านะมือปืนไม่น่าจะใช่พวกนักยิงธนูแล้วพวกเนี้ยเออ สามารถป้องกันจากพวกนั้นได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ At night, select player to be protect one from the village the next day and night including killing ability and rising อ่ะอันนี้ อันนี้แปลไม่ได้ <laughs> ความเก่งกินไม่พอ Killing ability are consumed อ๋อ เวลากันผู้เล่นจากโดน ability ที่ฆ่าได้นะก็จะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นหมาป่าปกตินะ ก็มันเป็นบทบาทที่ใช้ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ มันก็เหมือนหมออ่ะ แล้วถ้าหมออะไรนี่มันเป็นหมอที่ใช้ได้ครั้ง <laughs> ใช้ใช้ได้ครั้งเดียวอ่ะ นั่นแหละ แล้วไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกับวุ้น <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน การคนได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับวุ้น ผมว่าอันความสามารถนี้มันน่าจะไปอยู่กับหมาป่าผู้พิทักษ์มากกว่านะ อันเนี้ย เออ ไม่ก็วุ้นนี่มันเหมือนแบบเป็นเยลลี่ใช่ไหม ที่มันจะเป็น slime ใน Minecraft อะมันเป็น slime ใช่ไหมมันชอบไปกินคนอะไรพวกเนี้ย เออก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะได้ต้นแบบมาจากนั้นเยลลี่กับ slime มันจะคล้ายๆกันอะเออ มันน่าจะมีส่วนผสมเจลาตินเหมือนกันนะ โอเค ก็มีแค่เนี้ย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอัปเดตอะไรมาเลยอะ werewolf อะโอเค แล้วก็โหมดให้เล่นก็ไม่ค่อยมีนะ SandBox ยังไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองเล่นดูนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย เออ ลืมบอกไป ใครสำเออคุณผู้ชมสามารถ donate ผมได้ใต้ล่าง description เด้อ เออ นั่นแหละจะได้ตังค์ไปละ